นี่จะเป็นหนังญี่ปุ่นที่เข้า IMAX ปิดท้ายปีนี้ มหาเวทผนึกมาร The Movie ที่ทำรายได้แรงต่อเนื่องในญี่ปุ่นทะลุ 1,000 ล้านเยนภายในเวลาเพียง 10 วันหลังเข้าฉาย พร้อมกวาดคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมจากคนดูที่ญี่ปุ่น ก็ถึงคราวที่แฟนๆ jujutsukaisen ชาวไทย จะได้ยลโฉมกับ The Movie ภาคใหม่ใน jujutsukaisen Execution Shibuya Incident The Culling Game Begin มหาเวทผนึกมาร The Movie ตอนอุบัติการณ์ชิบูย่าจลดลล้างบาง โดยในเนื้อหาของ The Movie ภาคนี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหา 2 ส่วน คือภาคชิบูย่า Incident ส่วนต่อจากซีซั่น2 และ 2 ตอนแรกของซีซั่น3 ภาค Culling Game Begin เป็นเหตุการณ์หลังจลาจลที่ชิบูย่าซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และก็มีตัวละครหลักบาดเจ็บล้มตุยเป็นจำนวนมาก และครึ่งหลังก็ต่อด้วยเหตุการณ์เกมล่าสังหาร Culling Game ซึ่งเป็นเกมที่จัดขึ้นโดยผู้ใช้ไสยเวทระดับสูง และมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพลังให้กับผู้เล่น และกำจัดผู้เล่นอื่นๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น นี่คือภาคต่อสุดยิ่งใหญ่ที่ก้าวเข้าสู่ซีซั่นใหม่กับอนิเมะงานละเอียดที่รับประกันโดยสตูดิโอ MAPPA กับฉากบู๊ต่อสู้ที่เดือดและสุดมันจนละสายตาไม่ได้ ยิ่งดูด้วยระบบ IMAX บอกได้เลยว่าคนดูจะได้รับประสบการณ์การรับชมขั้นสุด งานภาพสวยตรึงตราทรงพลังและมิติเสียง surround รอบทิศที่จะทำให้คุณอิน และมีส่วนร่วมกับหนังมากกว่าเดิม งานนี้บอกเลยว่าแฟนๆจูจูสึไม่ควรพลาด เตรียมก้าวเข้าสู่ศึกจลดลล้างบางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนจอยักษ์ IMAX ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคมนี้ได้ในมหาเวทผนึกมาร The Movie อุบัติการณ์ชิบูย่าจลดลล้างบาง ในโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX ทั้งเสียงต้นฉบับและซับไทยทุกสาขา
提案のような。
行くよ、デカ。虎杖悠仁は僕が殺します。
悪いけど、まだ死ぬわけにはいかねえんだ。